ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่ สิบสอง มีผู้เล่นจากลิเวอร์พูลติดเข้ามาถึง สาม รายนะครับ หลังจากทำงานได้ยอดเยี่ยมคว้าชัยเหนืออาร์เซนอล ขณะที่เชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ติดเข้ามาเช่นเดียวกัน จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอลนะครับ คลิปนี้พามาชม สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบสอง จัดมาให้ชมกันในระบบ สาม ห้า สอง นะครับ มาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับ สัปดาห์นี้ยกให้โชเซซาจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สนะครับ ป้องกันช่วยให้วูฟรอดพ้นจากการเสียประตูถึง สาม รอบ จนสุดท้ายทีมหมาป่าก็คว้าชัยเหนือเวสต์แฮมได้สำเร็จนอกจากนี้นี่ยังเป็นการเก็บคลีนชีทได้เป็นเกมแรกในรอบ หก เกมของวูฟเลยทีเดียวนะครับ มาดูผู้เล่นแผงหลัง สาม คนครับ คนแรกยกให้เทรนต์อาเล็กซานเดอร์อาร์โนจากหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ เป็นอีกนัดที่ลูกเปิดของเขาเล่นงานแนวรับฝั่งตรงข้าม ซึ่งนับตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็จัดการแอสซิสต์ในลีกไปแล้วกว่า สามสิบแปด ครั้งด้วยกันล่ะครับ ผู้เล่นกองหลังคนถัดมายกให้อันโตนิโอเรดิเกอร์จากสิงห์บลูเชลซีนะครับเป็นกองหลังที่คุกคามฝั่งตรงข้ามได้เสมอยามที่เติมเกมสูงไปเล่นลูกเซตพีซ นอกจากนี้ในเรื่องเกมรับนับตั้งแต่เริ่มฤดูกาลก่อน เชลซีมีสถิติเสียประตูแค่ ศูนย์จุดห้า ลูกต่อเกมเท่านั้น ในตอนที่มีเรดิเกอร์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแหละครับ และหากเปรียบเทียบกับตอนที่ไม่มีเขานั้น ตัวเลขสูงถึง หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมเลยทีเดียว กองหลังคนสุดท้ายยกให้ไทโรนมิงส์จากแอสตันวิลล่าครับแนวรับกัปตันทีมแอสตันวิลล่าทำสกอร์แรกในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ในรอบ สี่สิบ เกม นับตั้งแต่ยิงใส่เซาท์แฮมป์ตันเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ และมีส่วนสำคัญทำให้สิงห์พยองคว้าชัยประเดิมกุนซือใหม่อย่างสตีเวนเจอราร์ดแหละครับ มาดูตรงกลางสนาม ห้า คนนะครับ ประกอบไปด้วยคนแรกยกให้ปีแอร์เอมิลฮอยเบียจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ มิดฟิลด์เดนิชนับเป็นผู้เล่นในอุดมคติของอันโตนิโอคอนเต้มีทั้งความกระหายในเกมแล้วก็เล่นดุดันนะครับประตูจากเกมนี้ทำให้ฮอยเบียยิงให้สเปอร์ในลีกไปแล้ว สี่ ลูก จากการลงเล่น ห้าสิบ เกม ซึ่งเทียบเท่ากับตอนที่เล่นให้กับเซาท์แฮมป์ตัน ที่ลงเล่นไปถึง หนึ่งร้อยเก้า นัดล่ะครับ โดยประตูที่ทำได้ให้กับไก่ได้ทองนั้น เกิดขึ้นที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมทั้งสิ้นนะครับ กองกลางถัดมายกให้โรดรีจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ นอกจากจะมีประตูสุดสวยมาฝากแฟนๆซิตี้แล้ว ฟอร์มการเล่นโดยรวมของโรดี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับโดยเฉพาะการคุมเกมแล้วก็จัดการแนวรุกของคู่ต่อสู้ สี่ จาก แปด ประตูที่โรดรีทำได้ให้กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น เกิดขึ้นจากลูกยิงนอกกรอบเขตโทษ ซึ่งนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ มีแค่เควินเดบรอยที่ยิงไป เก้า ครั้ง และก็ริยาดมาเลสที่ยิงไป แปด ลูกเท่านั้น ที่ยิงนอกกรอบมากกว่าเขาล่ะครับ กองกลางคนถัดมาขอยกให้กับเอ็นโกโลกองเต้จากเชลซีครับ ไม่ว่าจะเล่นบทบาทไหนเขาก็ทำได้ดีเสมอนะครับ แม้กระทั่งเรื่องเกมรุกก็ตาม นัดที่ King Power Stadium เราได้เห็นกองเต้ยิงเฉียบคมนะครับ ด้วยเท้าข้างไม่ถนัดสุดสวยซะด้วย กองกลางอีกคนยกให้ฟาบินโญจากหงแดงลิเวอร์พูลครับ แข้งทีมชาติบราซิลเป็นคนที่ทำให้แดนกลางของลิเวอร์พูลชนะขาด ช่วยตัดเกมได้ดีในยามที่คู่แข่งได้โอกาสสวนกลับล่ะครับ และกองกลางคนสุดท้ายยกให้ทอมเคลฟเวอรี่จากวัตฟอร์ดนะครับ ทำหน้าที่ในการเผชิญหน้ากับทีมเก่าได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ แทบไม่น่าเชื่อว่าชัยชนะในเกมนี้จะเป็นการคว้าชัยในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรก นับตั้งแต่ช่วง Boxing Day ปี สองพันสิบเจ็ด ของทอมเคลฟเวอรี่นับเฉพาะที่เขาลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีแหละครับ ส่วนคู่หน้ายอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้ครับ คนแรกยกให้ซาดิโอมาเน่จากหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ใช้อาวุธที่มีเล่นงานฝั่งขวาของอาร์เซนอลจนไม่มีชิ้นดี กระทุ้งสกอร์แรกให้ทีมขึ้นนำ และก็ยังถวายพานให้กับโมซาลาห์ซัดประตูนำห่าง สามศูนย์ ด้วยแหละครับ ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายขอยกให้กับเอ็มมานูเอลเดนนิสจากวัตฟอร์ด ศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียมีสถิติทำประตูและก็แอสซิสต์ได้ทุกๆ เก้าสิบสาม นาทีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้นะครับ เขาเป็นรองแค่ซาร่าที่ทำได้ทุกๆ หกสิบ นาที ลิสเจมส์ที่ทำได้ทุกๆ หกสิบเก้า นาที และก็ปอพ็อกบาที่ทำได้ทุกๆ เก้าสิบ นาทีเท่านั้น และเกมที่วิคาเรดโรดล่าสุดเดนนิสก็จัดการเหมาแอสซิสต์และก็ยิงประตูปิดท้ายด้วยแหละครับ และนี่คือทั้งหมดของ สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบสอง ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ